แม่เขาจะให้ลูกกินนมนะครับแม้ ลูกจะตัวโตเท่าเขาแล้วก็ตาม ลูกนั้นจะกินนมแบบลักษณะที่รุนแรงนะครับลักษณะที่ รุนแรงนะครับดูดนมเพราะถ้านมไม่ไหลแล้วเขาก็จะกระแทกให้น้ำนมแม่เนี่ยไหลออกมานะครับ ก็เป็นที่ นี่แหละคือพลังแห่งชีวิต นะครับ พลังแห่งชีวิต ดูนะครับลูกเขาจะกินนม นะครับแม่เขาก็จะทนนะครับ คนเป็นแม่เนี่ยเพศแม่เนี่ยจะเป็นเพศที่อดทน แม้จะลูกจะดื่มกิน นมอย่างไรเขาก็จะยอมทนนะครับ จะยอมทนให้ลูกได้ดื่มกินนม อย่าง ไม่ย่อท้อนะครับ จนกว่าลูกจะ อิ่มนะครับจนกว่าลูกจะอิ่ม นะครับ <laughs> ไอ้เจ้าวัวตัวนี้ก็จะ มารบกวนคุณตานะครับ จนกว่าลูกจะอิ่ม เมื่ออิ่มแล้วเขาก็ แม่เขาก็จะหนีไปเอง นะครับถึงแม้ว่าลูกเขาจะเดิน แม่จะเดินมาหนีลูกก็จะถอยหลังนะครับ ลูกก็จะถอยหลัง นะครับ เจ้าเขียวเจ้ามาดี เจ้ามาดีก็จะมาดูคุณตานะครับมาดูคุณตา มารบกวนคุณตาอยู่ตรงนี้แหละ เขาดื่มกินจนพอใจแล้วเขาก็จะเลิกเองนะครับ วันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสั้นๆ